คือเริ่มแรกเดิมทีคือที่บ้านคือเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ แล้วหนูเริ่มเลี้ยงมาได้จะห้าปีค่ะ หนูก็เข้ามาจะสืบสานต่ออาชีพต่อจากพ่อเงี้ยค่ะ พัฒนาสายพันธุ์ต่อเงี้ยค่ะ เพราะมันเป็นอาชีพที่ที่บ้านปูพื้นฐานไว้ให้ตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่งเรียนจนจบ และตอนนี้หนูก็มีน้องสาว หนูก็อยากจะเสริมเป็นแบบอาชีพเสริมส่งน้องหนูเรียนต่อไปเงี้ยค่ะอ๋อฟาร์มหนูเลี้ยงวัวสองรูปแบบค่ะ มีเลี้ยงอยู่ในคอก แล้วก็เลี้ยงปล่อยทุ่งนาค่ะ ขายแม่พันธุ์ไปให้เขาสืบต่อ แล้วก็ขายลูกไปให้เขาเลี้ยงต่อเป็นแม่พันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายมูลไปทำปุ๋ยค่ะ แต่รายได้ต่ำๆต่อปีนี่คือหนึ่งแสนค่ะ คือหนูมีอาชีพหลักอยู่แล้วค่ะ รายได้เป็นเดือนพอใช้แต่ไม่ไม่มีเก็บอาชีพการเลี้ยงวัวเป็นอาชีพที่แบบมันได้เงินเป็นก้อน ได้เงินเป็นรายปี แล้วก็ถือเงินตัวนี้เป็นเงินเก็บเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ส่งน้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในอนาคตอาจจะออกงานมาเลี้ยงวัวแบบทำฟาร์มใหญ่โตอะไร คือมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เพราะได้อยู่กับครอบครัวค่ะสำหรับหนูการเลี้ยงวัวถือว่าเป็นความสุขส่วนหนึ่งค่ะ เพราะหนูเห็นวัวมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ มันคือความสุขค่ะ
ช่วยแนะนำตัวเองหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสายลุงก้อนแก้วค่ะ อยู่บ้านสีค้ำค่ะ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ช่วยบอกที่มาของฟาร์มหน่อยครับ
คือเริ่มแรกเดิมทีคือที่บ้านคือเลี้ยงอยู่แล้วค่ะ แล้วเลี้ยงจนแบบส่งหนูเรียนจบมหาลัยแล้วหนูเริ่มเลี้ยงมาได้จะห้าปีค่ะ หนูเรียนจบมาเกือบจะห้าปีค่ะ
อืม
หนูก็เข้ามาจะสืบสานต่ออาชีพต่อจากพ่อเงี้ยค่ะ พัฒนาสายพันธุ์ต่อเงี้ยค่ะ
น้องจบที่ไหนมานะครับ
หนูจบมหาลัยราชภัฏเชียงใหม่คณะนิติศาสตร์ค่ะ
นึกยังไงถึงอยากมาเลี้ยงวัวครับ
เพราะมันเป็นอาชีพที่ที่บ้านปูพื้นฐานไว้ให้ตั้งแต่ดั้งเดิมอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ส่งเรียนจนจบ และตอนนี้หนูก็มีน้องสาว หนูก็อยากจะเสริมเป็นแบบอาชีพเสริมส่งน้องหนูเรียนต่อไปเงี้ยค่ะ
อืม เรามีความชอบอยู่แล้วหรือว่าไงครับ
โดยส่วนตัวหนูเห็นมาตั้งแต่เด็กหนูก็เลยแบบมีความชอบเลยค่ะ
การเลี้ยงวัวของฟาร์มเราอะครับ มีกี่รูปแบบครับ
อ๋อฟาร์มหนูเลี้ยงวัวสองรูปแบบค่ะ มีเลี้ยงอยู่ในคอกแล้วก็เลี้ยงปล่อยทุ่งนาค่ะ การเลี้ยงในคอกคือมันก็จะจำกัดบริเวณของวัวค่ะ วัวก็จะไม่โดนแมลงอะไรเยอะมากค่ะ แล้วเราจะจำกัดการกินได้เงี้ยค่ะ เราควรให้อาหารเวลาไหน แต่ว่าเลี้ยงปล่อยมันจะได้แร่ธาตุสารอาหารที่อยู่จากในดินค่ะ เวลาตอนวัวเล็มหญ้าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็จะแบบยากต่อการดูแล เราจะเอาน้ำไปทิ้งไว้ให้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะกินตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำอาจจะแบบวัวอาจจะไปชนถังน้ำแล้วก็หกล้มอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้กินอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มันดูแลได้ไม่ทั่วถึงเหมือนในคอกเนาะ
ใช่
ฟาร์มของเรามีรายได้จากช่องทางไหนบ้างครับ
มีสองช่องทางค่ะ ขายวัวกับขายมูลวัวค่ะ ขายแม่พันธุ์ไปให้เขาสืบต่อ แล้วก็ขายลูกไปให้เขาเลี้ยงต่อเป็นแม่พันธุ์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ขายมูลไปทำปุ๋ยค่ะ
ตลาดของฟาร์มเราครับอยู่ช่องทางไหนบ้างครับ
มีสองช่องทางค่ะ มีพ่อค้าคนกลางมารับกับหนูโพสต์ลงเพจขายค่ะ
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
อ๋อ รายได้ขั้นต่ำนะคะ จะอยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาท นี่คือแบบเป็นพื้นฐานเลยค่ะ แต่ถ้ามากกว่านั้นก็ขึ้นอยู่ที่เราจะขายมากขายน้อยไงค่ะ ขายแม่พันธุ์ขายลูกออกไปกี่ตัวกี่ตัวค่ะ แต่รายได้ต่ำๆต่อปีนี่คือ หนึ่งแสน ค่ะ
ช่วยบอกข้อดีของการทำฟาร์มวัวของเราหน่อยครับว่ามันตอบโจทย์ชีวิตเรายังไงบ้างครับ
คือปัจจุบันณตอนนี้คือหนูมีอาชีพหลักอยู่แล้วค่ะ รายได้เป็นเงินเป็นเดือน แต่ว่าพอใช้แต่ไม่ไม่มีเก็บ แล้วแบบอาชีพการเลี้ยงวัวเป็นอาชีพที่แบบ มันได้เงินเป็นก้อนค่ะพี่ ได้เงินเป็นรายปี แล้วก็ถือเงินตัวนี้เป็นเงินเก็บค่ะ แล้วก็เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ส่งน้องเรียนเงี้ยค่ะ ซึ่งในอนาคตอาจจะออกงานมาเลี้ยงวัวแบบทำฟาร์มใหญ่โตอะไร คือมันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคะ
แล้วการเลี้ยงวัวนี่ถือว่าตอบโจทย์ชีวิตเราไหมครับ
ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ เพราะได้อยู่กับครอบครัวค่ะ คือเราไม่ได้ต้องออกไปตระเวนต่างท้องถิ่น หรือว่าอยู่แบบต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามีเวลาอยู่กับครอบครัว มีเวลาให้ครอบครัว ตอนเย็นตอนเช้าเราเจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินข้าวด้วยกันอะไรเงี้ยด้วยค่ะ สำหรับหนูการเลี้ยงวัวถือว่าเป็นความสุขส่วนหนึ่งค่ะ เพราะหนูเห็นวัวมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ มันคือความสุขค่ะ
ความสุขนี่คือความสุขยังไงครับ
คือการได้เล่นกับเขาได้เล่นกับวัวได้แบบสัมผัสวัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้ววัวก็เล่นกับเราเงี้ยค่ะ
มีอะไรอยากฝากบอกเกษตรกรที่เขาสนใจอยากจะมาเลี้ยงวัวแบบเราบ้างครับ
สำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะคะ ทดลองซื้อมาเลี้ยงก่อนประมาณตัวสองตัวเนี่ยค่ะ ให้มันมีเพื่อน แล้วก็คอยศึกษาว่าชอบไหม เพราะวัวมันไม่ได้กินแล้วก็นอนอย่างเดียวค่ะ มันยังมีแบบหลายอย่างเยอะแยะที่เราไม่รู้ค่ะ บางทีมีโรคระบาดเราจะป้องกันยังไง เราจะดูแลไหวไหม ถ้าเราดูแลไม่ไหวคือแบบมันก็จะน้องก็จะตายเงี้ยค่ะ ต้องเริ่มจากเล็กๆไปหามากค่ะ ถ้าเราอยากจะเริ่ม ส่วนคนที่มีงานหลักก็ทำงานหลักไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งออกมาแบบซื้อเป็นทีละสิบตัวแล้วก็เลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะ บางคนทำแบบนี้แล้วก็ไปไม่รอดเนี่ยค่ะ ก็ต้องขายไป ขอให้เริ่มจากเล็กๆไปหามากเนี่ยค่ะ
ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของฟาร์มหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อก็จะมีเฟซหนูกับเฟซแม่นะคะ เฟซหนูรอเรือหกตัวแล้วคำว่ารุ้งค่ะ แล้วก็เฟซแม่ค่ะ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หก ห้า เก้า สาม หก แปด ค่ะ หรือไม่สะดวกโทรก็ inbox มาถามได้ค่ะ เกี่ยวกับการเลี้ยงวิธีดูแล ป้องกันโรคยังไงเงี้ยค่ะ โทรมาสอบถามได้ค่ะ ทักแชท inbox มาได้ค่ะ